ไตรโคกรีน นวัตกรรมชีวภัณฑ์เชื้อรา ไตรโคเดอร์มา ที่ใช้สำหรับป้องกันกำจัดโรคพืช ช่วยลดความเสียหายจากการเข้าทำลายของโรคพืชทางดิน ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชและความแข็งแรงทางระบบราก ช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในดิน และปรับปรุงบำรุงดิน ไตรโคกรีน ประกอบด้วยจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มา ฮาเซียนัม สายพันธุ์ DOATS 50 เป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรง ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมวิชาการเกษตร ทีมวิจัยกรีนอินโนไทย นำมาพัฒนาต่อยอดได้เป็นนวัตกรรมไตรโคเดอร์มา สูตรเข้มข้น สายพันธุ์ที่แข็งแรง ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม มีประสิทธิภาพสูง และมีคุณภาพสม่ำเสมอ ไตรโคกรีน ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ห้องปฏิบัติการจุลินทรีย์มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย รองรับมาตรฐานในระดับสากล มั่นใจทุกกระบวนการด้วย 4 มาตรฐานรับรอง โรงงานได้มาตรฐาน ได้รับใบอนุญาตผลิตชีวภัณฑ์จากกรมวิชาการเกษตร ผลิตภัณฑ์ขึ้นทะเบียนถูกต้องผ่านการรับรองคุณภาพ และขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร ปลอดภัยสำหรับเกษตรอินทรีย์ ได้รับการรับรองปัจจัยการผลิตพืชอินทรีย์ ใช้ในแปลงเกษตรอินทรีย์ได้ และนวัตกรรมที่รัฐยอมรับ อยู่ในบัญชีนวัตกรรมไทย การันตีคุณภาพและเทคโนโลยี เกษตรกรจึงมั่นใจได้ว่าชีวภัณฑ์ไตรโคกรีนมีคุณภาพสูงปลอดภัย และสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไตรโคกรีน ชีวภัณฑ์ 3 พลังบวก ตัวช่วยชาวนา พลังบวกที่ 1 ไตรโคกรีน เป็นเชื้อราปฏิปักษ์ต่อเชื้อก่อโรคหลายชนิด สามารถป้องกันกำจัดโรคในข้าว ทั้งโรคไหม้ โรคกาบใบแห้ง โรคใบจุด ใบขีดสีน้ำตาล โรคถอดฝักดาบ และโรครากเน่าโคนเน่า พลังบวกที่ 2 ไตรโคกรีน ช่วยเร่งการย่อยสลายของสารอินทรีย์ในดิน เพิ่มอัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์ บำรุงราก ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวแข็งแรง รากแข็งแรง แตกกอไวและกอใหญ่ พลังบวกที่ 3 ไตรโคกรีน มีส่วนประกอบที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโต และเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ในดิน ช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุ ปรับโครงสร้างดิน ทำให้ดินดี ส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว ได้ผลผลิตมากขึ้น วิธีการใช้ไตรโคกรีน เพื่อลดโรคข้าว ลดการใช้สารเคมี และเพิ่มผลผลิต การเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว วิธีที่ 1 นำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่แห้งมาแช่ในน้ำที่ผสมไตรโคกรีน อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร นาน 18-24 ชั่วโมง ก่อนบ่ม วิธีที่ 2 แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเปล่า 1 คืน จากนั้นแช่ด้วยไตรโคกรีน อัตรา 50 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นเวลา 30 นาที ยกขึ้นบ่มข้าวต่ออีก 1 คืน นำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่งอกแล้วไปหว่าน การใช้ในระยะต่างๆของการปลูกข้าว ใช้ไตรโคกรีน 1 ถุง หรือ 500 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ใช้ได้สำหรับพื้นที่นา 5 ไร่ ปล่อยไปพร้อมกับน้ำเข้านาในระยะแตกกอ อายุข้าว 20-30 วัน ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนาในระยะตั้งท้อง อายุข้าว 60-70 วัน และในระยะออกรวง อายุข้าว 80-90 วัน การใช้ไตรโคกรีนในการปลูกข้าวนั้น จะช่วยป้องกันกำจัดโรคในข้าว ทำให้ต้นข้าวแข็งแรง รากแข็งแรง แตกกอไวและกอใหญ่ เมื่อต้นข้าวมีความแข็งแรงทนทานต่อโรค จึงทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ไตรโคกรีน ต้นแข็งแรง รากแข็งแรง ปลอดโรค โตไว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง